ต้องเอาอีโต้มาสับ หักแล้ว เดี๋ยวจะใส่นี่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ต้องเอาดินกลบไอ้โคนรากให้เยอะๆนะ เวลามันจะได้แตกหน่อสวย ข่าตะไคร้เนี่ย คล้ายๆกัน เดี๋ยวจะรดน้ำ ใส่ดินลงไปเยอะๆข่ามันจะได้แตกหน่อสวยๆอ่อนๆถ้าใส่กระถางใหญ่ก็ดี อันนี้แยกออกมาให้น้องแม่บ้านเขาจะได้ข่า เขาจะลงข่าใน กระถางนี้กระถางนี้เป็นพลาสติก แล้วเขาก็เจาะ ช่อง ระบายน้ำอย่างดี ลงลึกน่าจะประมาณไม่เกิน20 20 21 21 21 20 22เซนติเมตร22นะเส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะ22 22เหมือนกัน ใส่ดินก่อน ค่ะเนื่องจากว่าดินมันเป็นดินเฉยๆ แคลเซียมนิดนึง แล้วก็ตามด้วยดินกบ แล้วก็เอาอันนี้ลงไป เนี่ย แล้วก็ตามด้วยดินกบ ต้องกบเยอะๆเขาจะได้แตกหน่อ นะ เขาจะมีตำแหน่งบอกอยู่ว่า ให้ใส่ดินประมาณนี้เนี่ย ประมาณ2ข้อมือเนี่ย ต้องเหลือไว้2ข้อมือ โอเค เดี๋ยวใส่ปุ๋ย จากนั้นก็จะรดน้ำ จากนั้นก็จะรดน้ำ ใส่ปุ๋ยประมาณหยิบมือนิดนึง ใส่ข้างๆ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็พรวนดินกบแล้วก็เอาน้ำรด ฝักบัวญี่ปุ่นมันจะดีกันหน่อยนะ เวลาต้องการให้น้ำมันลงแบบตรงๆนี้ก็แบบนี้ ถ้าแบบจะให้น้ำแบบอย่างนี้ ก็หมุน